เถอะ อ่ะเถิบกล้องให้ก็ได้อ่ะ เอาค่ะเอา กระโปรงเย
โอเคนะจ๊ะนะจ๊ะ
น
นี่พาหน้า
ปนทั้งสั้นทั้งยาวนะคะกระโปรงยีนกระโปรงยีน
นี่ สเกิร์ตสเกิร์ต โอ้โห
กระโปรงยีน
มีสั้นมียาวนะ
สั้นและยาวเซ็กซี่และไม่เซ็กซี่มีมาหมดนะคะ
มียาวมีสั้น
ดูก่อนดูก่อน ตัวนี้งานกระสอบ 45 กิโลค่ะงานคละไซส์ปนแบรนด์นะคะเมื่อกี้นี่อะไรเล
รี
เอาดูแบรนด์ให้ด้วยนะ
ไม่ลืมแล้ว
อะไรนี่ลืมแล้ว 21
อุ้ยสวยอ่ะเปล่า
น่ารักอย่าตาใส่เอ้ยอันนี้ทรง A น่ารักมากมีทั้งสั้นและยาวนะคะทรง A ก็มี
มีตรงเอตรงมีนะจัด ไป
A B C มาทุกทรงนะคะทั้งสั้นและยาวอ่ะทรงสอบก็มี
ตรงแซดก็มีลูก เนี่ยสวยสวย
สวยมาก มีทั้งยาวทั้งสั้นเลยนะคะ งานคละไซส์คละไซส์ตัวนี้งานของเมกา 45 กิโลค่ะ 3,500 บาท ตัวนี้ใหม่สะอาดนะคะของเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย
ถ้าแบบพับไซส์นะพับไซส์มีเล็กมีใหญ่มีสั้นมียาว
คละไซส์คละไซส์มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
ยาวมากยาวน้อยยาวสั้นๆก็มีนะ
ตัวนี้ผ้าใหม่สะอาดของเพิ่งเข้าลงวันนี้สดใหม่ค่ะ
โอ้ยสวยจังเลยตัวนั้น สวยมาก
แค่สะอาดก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
รีบเอฟนะจ๊ะช้าเอฟให้ลูกชายใส่เลย
รีวิวแค่2นี่แหละพี่อ้วน บทจะแบตจะหมดแล้ว แบตจะหมดแล้วพี่อ้วนจ๋า
แม่ปุ๊กปุ๊กบอกว่าเสียใจด้วยนะแม่ปุ๊ก โอ้ยน้องอ้วนใส่น่ารักมากตัวนี้มาจัดไปพี่อ้วนดู
พี่อ้วนใส่ได้พี่อ้วนพี่ตาบอกพี่อ้วนใส่ได้
สวยน่ารักไหมน้องอ้วนจัดเลย
ผ้าสะอาดดี เอาเร็วเข้ามาเร็วน้องๆคิดถึงพี่อ้วนเร็วๆเข้า ตัวนี้เป็นกระโปรงนะคะพี่งานคละไซส์เป็นกระโปรงยีนล้วนนะคะกระโปรงยีนล้วนมีทั้งสั้นและยาวนะคะทุกทรงเลย ทรง A B C D หมด
มีวัวถึงสั้นเลย แน่แน่
โอ้นี่ยีนลาย
ยีนลายนะจ๊ะไม่ใช่ขาลายเด้อดูก่อน
งานแบบสั้นเซ็กซี่ก็มี
นี่ เซ็กซี่เส้นเหลืองไปเลยดู
นี่นี่นี่เนี่ยเซ็กซี่อย่างนี้ก็มีจ้ะ โอ้ยีนสีค่ะขอดูค่ะโอ้ยวินเทจมาสีเหลือง
โอ้ ยเหลืองอลามตามมาด้วยแดดร่ม
สีเหลืองเข้มเด้อ ส้มเข้มเด้อ
ไม่นะสีเขาน่ะแป๊บแป๊บ
สีแบบแสบตูดบอกเลย นี่ปักหมุดเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรตอกหมุด
ตาไก่
เออตาไก่อ่ะแล้วแต่
ตอกตาไก่โอ้ยมีเอี้ยมแถมมาด้วย
มีเอี้ยมกระโปรงมาด้วยจัดไป สวยเวอร์ งานนี้สะอาดมากๆเลย
มัสโม่โอ้ยใช่โอนามี่
เอฟจะใส่ใหญ่ <laughs> ตีเลย โอ้ยสั้นเสมอหูก็มีนะคะ อย่าตาใส่ก็เสมอ
ใส่ทำไมคะอย่างเงี้ย ใส่แล้ว
<coughs> สั้นเสมอหูก็มีนะ
อยากใส่เลย
ยาวเป็นหางปลาก็มี
โอนามี่ ทอมมี่
ทอมมี่ เออ นั่นอะไรอ่ะลีเหรอ มองไม่เห็นอ่ะ
อันนี้อ่านไม่ออก
<laughs> อ่านไม่ออกพาน น่ารักนะคะตัวนี้งานสะอาดดีใช้ได้ ของเพิ่งลงใหม่เลยวันนี้สดๆมาร้อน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 
มาร้อนๆนะจ๊ะจับดูได้เลยร้อนร้อนอยู่ ร้อนอยู่อุ่นๆอยู่ มียาวมากยาวน้อยนะสั้นมากยาวน้อย สั้นน้อยๆก็มี
มีทั้งยาวทั้งสั้น
แต่ผ้าเขาใหม่อ่ะ
ผ้าใหม่มากผ้าสะอาดมากค่ะ
ผ้าใหม่สะอาดอยู่
เป็นผ้ายีนนะคะผ้ายีน เริ่มเลยจ้ะ
โอ้ยอันนี้ใหม่มาก
ใหม่มากอะไรคะแก๊ปใหม่มากเนาะ
แป๊บ ใหม่ก็ใหม่จริง
F ไปเลยจ้ะ
ใหม่จริงจ้ะ
F ไปเลยจ้ะใหม่มาก มอซิโมก็ใหม่มากค่ะนี่ก็ใหม่
อันนี้อะไรนะแบรนด์ในห้าง
ลอฟค่ะ สีขาวจั๊วเชีย ยีนปักใช่ไหม
พีเคบักล่าง
CK ยาเป็นงานปักด้วย โอ้ยสวยว่ะ แก๊ปอโบพอบี้ โอ้แบรนด์เยอะนะ แบรนด์เยอะเชียว งานตัวนี้สะอาดมากค่ะพี่
อ่านฝั่งนี้ เยอะ อยู่มันมีวันจะเยอะอยู่
นี่เขาโวยวายอะไรกัน เพลงแบบโวยวายอะไรกัน
เพลงอะไรโมโหอะไรกัน
อะ
โมโหอะไรกัน
เพลงโวยวายอะไรกันก็ไม่รู้ นี่มีทั้งสั้นและใหญ่นะคะพี่ ทั้งสั้นและยาว
เอ้ยทั้งสั้นทั้งใหญ่
เล็กและใหญ่
ใหญ่กับยาวก็มีนะ วันนี้ดู
มีเข็มขัดด้วยตัวนี้มีเข็มขัดด้วย สะอาดมากอะไรคะ H&M ไป
ใครมี F ไม่ใช่ F
ปนแบรนด์ เยอะเชียวนะคะตัวนี้สะอาดมาก
เรียนสะอาดนะ
งานกระโปรงยีนหายากอยู่นะไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ อ้าวด่วนขอลูกค้า F ตัวนี้นะคะส่งฟรีซื้อ2,500เหมือนเดิม อะไรคะ American Eagle ไซส์ใหญ่ก็มีไซส์เล็กก็มา เดี๋ยวนับจำนวนตัวให้อีกทีตัวนี้งานกระสอบ45กิโลงานเมกาครับ เมกาครับอะไรครับ
มีเหรอคะ อะไร งั้นเอาก็ผ่านนะจ๊ะผ่าน
อ่านไม่ออกก็ผ่านนะ
ผ่านนะจ๊ะไม่ให้ตกนะให้ผ่าน
เนี่ยทรงผ่าหน้าผ่าหลังมีหมด
ขาข้างขาเอวไป
หมดยังคะทำไมเยอะจัง
นะได้ประมาณ100ใช่ไหม
ฟุกเร็วหน่อย
ไปจะหมดแล้ว
แบตจะหมด
เอาแบตจะหมดแล้วนะครับผมต้องรีบหนีนะครับ
แบตโทรศัพท์จะหมด
ไม่ดูแบรนด์แล้วนะ
ไวหน่อยไม่ต้องดูแบรนด์แล้วค่ะ
ไม่ดูแบรนด์แล้วนะครับ
ไม่แบรนด์แล้วเลย
ให้ดูสภาพก่อนนะว่าใหม่ๆกิ๊บกิ๊บ
โอ้ยนี่ดูปักสวย
ปักสวยตัวนี้สวยจริง
เอาจับไป
แบตจะหมดนะลูกค้าไม่ใช่ว่าทำไมรีบนะแบตจะหมด
ปักกุหลาบเมื่อกี้สวยมาก
แบตจะหมดแล้วเหลือนิดเดียวเองแหละ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันดับอย่าว่ากันนะพี่นะแบตใกล้หมดแล้ว
แก๊ปแก๊ปแก๊ปดำแก๊ปดำ
อะไรแก๊ปดำ
แก๊ปแก๊ปแก๊ป ดำ
อ๋อเมื่อกี้แก๊ปใช่ไหม
นี่ขาวจั๊ว
ขาวก็ขาวจริงนะคะลูกค้า คือถ้าขาวขาวเลยแปลว่ากระสอบอื่นไม่ขาวแน่นอนนี่ลายโพลิสเตอร์ มีปนแบรนด์นะคะในนี้แบรนด์เยอะอยู่นะเห็นอยู่หลายตัวอยู่นะคะ
แบรนด์เยอะอยู่นะลูกค้า
ไม่ได้ขาดนะรีบหน่อยเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว
อันนี้ไม่ขาดนะอันนี้เขาว่าเขา
แต่งขาด
แอบขาด
แต่งขาดจ้ะ หมดแล้วขอดูป้ายนิดนึง
แต่หนึ่งขาเลยตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอย่าโกงอย่าโกงนะโอเคขอบคุณค่ะ
ป้ายนี้นะจ๊ะ